ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินอีกแล้วพี่น้องขาวันนี้สัญญาพามากิน เอ่อซุปหน่อไม้นะครับพี่น้องขาซุปหน่อไม้ยั่วๆจ้า ซุปหน่อไม้นะคะพี่น้อง ก็มีผักนะเอ่อใบมิ้นท์ฝรั่งนะคะมิ้นท์เนี่ยเนี่ยค่ะพี่น้องขาเนี่ยใบมิ้นท์สะระแหน่ ชะอม แล้วก็ต้นหอมผักชีมีขิงนะคะพี่น้องขา เอ่อหอมแขก นี่ค่ะมาด้วยค่ะพี่น้องขา มาแซ่บด้วยกัน อ่ะแคบหมู แคบหมูแบบว่า อืม นี่ค่ะแคบหมูจ้ะ อลังการงานสร้างค่ะ พี่น้องขามาเด้อมีข้าวข้าวเหนียวค่ะพี่น้องขาดูสิ ข้าวเหนียวเนี่ยโอ้ อืม อืม ข้าวเหนียว โอ้ร้อนอ่ะ สัญญาอุ่นนะเนี่ย อุ่นจ้ะ อืม มาค่ะ มาแซ่บด้วยกันเลย อืม มาเด้อพี่น้องขา แซ่บๆด้วยกันจ้ะ อืม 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 อืมสาระแหน่ สาระแหน่ฝรั่ง นี่ครับพี่น้อง อืม หอม อื ม อืม มาเด้อครับพี่น้องขา ไม่เอายาตากรุบกรุบเคลียโม ซุปซุปตะเปียง หน่อไม้ตะเปียงหน่อไม้นะคะ อืม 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 มาเด้อพี่น้อง อืม แซ่บ อร่อย เปิดมือนะคะ ต้องกินกับมือ อืมถึงสมัยก่อนเนาะ อืม ใส่ขิงด้วยนะ มันหอม อืม ต้มขูดเอง ใบยะนาง พี่น้องขาเออ อืม อืม ไปหา ไปหาเออปลาร้าได้ปลาร้าหม่ำมา ใบมิ้นนี่กลิ่นแรงอ่ะ อืม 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 หุงข้าวแฉะ อืม อร่อย อืม อืมอืม สุดยอดเลย อืม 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 อ่ะ โอ้หอมแขก อืม อร่อย อร่อยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์สัญญาณด้วยนะคะพี่น้องขา ขอบพระคุณมากนะคะ พี่น้องทุกท่าน ที่ดูสัญญาอยู่ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารัก อืม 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 อืมอร่อย อร่อยมาก ครบเครื่องเรื่องผู้หญิงเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืม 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 อ่ะ อืม อืม โอ้ย อร่อย จ้าอืม อืมฮะ น่า เขาคุยด้วยนะแมวอะ กลองขอ เดี๋ยวแม่เขาให้ ขออาหาร สองวันไม่มีอาหารให้กิน จนได้ใส่ข้าวปลากระป๋อง ไม่มีเงินซื้ออาหารให้แมว ลูกก็ไปโรงเรียนเนาะ ทุกวัน อืม อืมพี่น้องเอ้ย อืม อร่อยมาก ผักมีแค่นี้แหละค่ะ หาผักไม่ได้ ฝนตก ฝนตกพี่น้องค่ะ อืม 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 อืมอ่ะอร่อย อืม อันนี้ติดมือ โอเคจ้าพี่น้องค่ะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย